Really think you should.
เออ
กูเตรียมตัวเอาชุดไปทิ้งแล้วล่ะ
ไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอกคุคุรุมันไม่ได้ใช้ท่า
อ่ะ
one shot ตั้งแต่รอบแรก
เอ่อยิง flare gun ไม่ได้กูต้องไปก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อืมต้องไปก่อน
ฮะไป
เอาไหม
เอ่อ
หาอะไรไปหาต้นกระบองเพชรอะ
ไปหาต้นกระบองเพชร
กระบองเพชร เอาจริงเด็ก
ไอ้ต้นกระบองเพชรมีขาที่มันวิ่งได้อะเออนั่นแหละ
ไอ้กระบองเพชรที่มันวิ่งหนีกูวันนั้นน่ะนะ
ใช่นั่นแหละตัวนั้นแหละแบบนั้นแหละ
กูหาหินก่อนกูกำลังงก
ไปหาไปหาตัวแบบนั้นแหละกูจะเอา
ไหนหิน
skin ของชาร์จเวทโนกาไปใช้ดีไหมวะเฮ้ยกูรู้ละ
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วกระบองเพชร ตัวมีขา
Let's go
แล้วกูต้องตามมันไปทำไมวะ
เออนะ Visitor from Another World ชื่อก็บอกอยู่
เฮ้ยกระตุยแต่เดี๋ยวก่อน
ขอโทษที่ให้รอนะครับ ตอนนี้เรา
เดี๋ยวไปหากระบองเพชรก่อน วิ่งตามกระบองเพชร
ขอโทษที่ให้รอนะครับตอนนี้พวกเรากลับมาละเราพร้อมละ
เฮ้ย กระบองเพชรสามตัว อ้ามสามตัว สี่ตัว ไปไหนแล้ววะ กูต้องวิ่งตามมันจริงดิ
อือฮึ
มันวิ่งวนเป็นวงกลมเลยนะ
ใช่
แล้วให้กูตามมาทำไมเนี่ย
ก็ quest มันเป็น Visitor from Another World ไอ้กระบองเพชรนั่นมันมาจากโลกอื่นอ่ะ
ดำน้ำบานเลย โห อยู่กันเป็นหมู่คณะ
หมูคณะกูใส่ชุดคิรินด้วย
อยู่กันเยอะนะน้อง
เขาคิรินด้วยอ่ะ ใส่ชุดคิรินเขาคิรินใส่นี่ด้วยอ่ะ
อยู่กันเยอะนะน้อง
ยิง flare ได้แล้วบอกนะ
เออ ยังยิงไม่ได้ วิ่งตาม
อ๋อนี่ไงขึ้นละ Special Assignment ของสุตอนนี้มันบอกว่า you cannot join the quest until the leader has watched all cutscene
อ่า อ่
อ่ะ
ต้องรอ
า
โอเคไป
เรียบร้อย
ไปเที่ยว
ก็ก็คือกูเดินออกไปทำอย่างอื่นอ่ะแล้วกูก็เดินวนกลับมาเปิด quest เข้ามาทีนี้ก็ขึ้นเลย
กูเจอ cutscene เรียบร้อยแล้ว กระบองเพชรมุดดิน
แล้วก็จะมีคริสตัลอยู่ใช่ป่ะนั่งดูด้วยเลย
มันน่ารักอ่ะ
เออมันมี full layer full set layer armor เปลี่ยนตัวอะไรวะเปลี่ยนแมวของเรา ให้กลายเป็นน้องจาก Final Fantasy อ่ะ
แต่มันน่ารักอ่ะ อ่ะฮะ
อ๋อเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยคูรูจาคุคิตตันสีฟ้า
อ๋อ
ไอ้น้องตัวที่บินใช่ไหมเออนั่นแหละ skin ตัวนั้นแหละ จะเปลี่ยนแมวเป็น skin ตัวน้องตัวนั้นแหละ
น้องน่ารักอ่ะ
ให้น้องโดนปากอะ
โอ้ คูรุมึงกล้าทำน้องตัวขนาดนี้ได้ไงวะ ดีดซะน้องกระเด็นเลย
มันมันสามารถเปลี่ยนแมวของเราให้เป็นตัวนี้ได้ด้วยนะถ้าเพื่อนสนใจ
อยากได้
นี่แหละมันต้องทำภารกิจนี่แหละ
โอ้โห Kulu-Ya-Ku ขยายโต
แต่มัน แต่มันจะเป็นไอ้นี่ Full Layer Armor Set
อาม
กูเห็นแล้ว
<coughs> ขยายขนาดได้ก็ไม่บอก
ไซส์ตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าบาลอตนะตอนเนี้ย
น่ะ คนใบ้คุยกับแมวใบ้
ไม่ใช่นะน้องกำลังสื่อสารด้วย
โทรจิต
อ่าประมาณนั้นแหละเอ้ยไม่ได้ยังไม่ใหญ่กว่าบาลอตยัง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 มีใหญ่กว่านี้
เดี๋ยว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 
ไปเปิดแล้วเปิดแล้วพี่
ไป มามามารีบมา
เข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้วกูกำลังไป
อ้าว กูไม่ต้องจุด flare กันเด็
ไม่ต้องจุดกูกำลังไปเลยเนี่ย
กูปิดละ เดี๋ยวมันจะขยายใหญ่ขึ้นใช่ไหมน่ะ
มันทุกครั้งที่มึงตีมันเจ็บมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหรือทุกครั้งที่มึงปล่อยมันวิ่งหนีนานเกินไปมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นรีบเลย
มันมันวิ่งไปดูแล้วอ่ะ กูเก็บตีมันอยู่
มาแล้วกู
ไปเลยพี่
มึงมึงมึงตีดึงความสนใจมันไว้ก่อน
อ่า เอาจริงเดี๋ยว
อืม
เป็นยังไงยิงมันล่ะ
ยิงมันเลยดิ
ตบ น้องหวัดดี ไม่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 กูไม่ได้ให้มึงสนใจกูแบบนั้น เดี๋ยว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  จุกจุกอิสอิสอะจุก นี่แน่ อ้า
I'm coming for you
เดี๋ยวเดี๋ย วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย นกยักษ์กระโดดใส่หน้า
ท่าที่ควรระวังอ่ะก็คือท่าที่มันเอ้ย
เอือ โอ้โห มึงก็ชักจะร้ายกาจเกินไปแล้วนะ
ท่าที่ควรระวังก็คือท่าที่มันจะเอาไอ้คริสตัลทุ่มใส่
ใช่ใช่ใช่กูเห็นแล้ว ยิงโดนคิตตันด้วย ไม่โดนตัว
มันกำลังกันอยู่ยิงยิงเล็งที่เล็งที่หัวมัน
หัวกับคอมึงก็ขนาด โอ้โห เข้าหน้า
มึงลืมกินยา ให้ตัวเองเลือดเยอะไว้ก่อนอ่ะ กูจะถึงละ เดี๋ยว ขอแวะก่อนกูต้องการไอ้นี่หินไว้ยิงมัน เฮ้ย
เอื้อ
เฮ้ยมีหินพอดี
หลบทันวะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
เอื้ กูหลบมึงอยู่กูยิงตูด เอื้อ
ไม่รู้จะอุ่น
เอื้อเข้าหน้าไอ้แสบ
เฮ้ยมันใหญ่ไปหมุนไม่ได้เนี่ยตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากมันเริ่มเหมือนทีเล็กเข้าไปทุกทีแล้วอาม
ยังหนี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 เออดีแหละตรงนี้น่าจะไอ้นี่ได้หมุนได้อยู่ไปหามึงเลยแบงค์
ไหนพี่ช็อต
ไรประโยชน์ฉันอะไรประโยชน์จริง <laughs>
เฮ้ยมันมีแองเจนัสนะระวังไอ้ไอ้
ยิงมันดิไรอ้าว
ไม่หันเลยดูดิตัวใหญ่จัด
เอาอะไรยิงมันได้ว่าพลาอะไรสิทธิ์ยิงไม่เข้าหรอ
เฮ้ยโดดลบ
ก็มาเอาแต่อุ้ย
เอาอะไรยิงวะอาม
ก่อนเลย
ไอ้แบ็คไอ้เอาอะไรยิง
มันพยายามเอาสลิปยิงอ่ะ
ผมเอาพอยต์นั่น
เอาไอ้นั่นอะไรล่ะ
Poison Poison ได้ยิน
พัน
ไม่ติด
Paralysis ก็ไม่เข้าด้วย
ไม่เข้าไม่เข้าตัวนี้มัน
เอา Blade แล้วกันนะ Blast
อืมบลาสเลย
ยิงเป็นระเบิดใส่แม่ง
มันมันเอาแล้ว
ไม่ ไม่ไม่
อ้ายหลบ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 
นี่ไงดูเลย
นี่ดูดูเลือดอะ
โอ้เพื่อน
อีกรอบแล้ว
ไม่
นั่นไง <chuckles>
ไอ้นัก
ยิงตูดยิงตูด
ระวังถอยไป
อ้าอ้าหลบไอ้เชยหลบไม่ทัน
ขนาด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ได้ผลไอ้นี่ได้ผล
ขนาดดิเฟนไว้
เออ
อะไรได้หมด
ไอ้สัตว์เอ
ไอ้นี่ได้ผล้
ยเกือบ
ไอ้ไอ้ potion ที่ทำให้อึดอะอุ้ยเหี้ยไอ้ potion ที่ทำให้ไอ้เนี่ย
หือใส่กูอีกแล้วกูไม่ถืออาวุธ
ทำให้
แม่แล้วผมอะ
ขายมาเลยประชิดวะมาตามกูยับยับเลยอาม
เมื่อกี้กูสากำลัง
กูพยายามเข้าอยู่เหมือนกันอะกูสร้างโอกาสใหม่แล้วกันพยายามอยู่
เนี่ย เป็น quest ที่แม่งทำให้ตัวมันร้อนมาก
เอนเชียนก่อน
เอือ
ดูแลตัวเองกันก่อนนะ
เอือเข้าได้เฉยหลบไม่ทัน
อ่ายกยกยกอะไรกูยกด้วยอ่ายกมาดิวิ่งหายกันเลย
<laughs>
เอาอีกแล้ว
<chuckles>
มึงก็อย่าไปยกแข่งกับมัน
เฮ้ย มึงมึงกินฮิวเลือดตัวเองก่อนไหมเฮ้ยมาดิมาดิอ่ะไม่โดนไม่โดนไอ้หนูเฮ้ยอืมเข้าเอ้ยกูตีเข้า
โดน
แข็งมัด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 เลเวล
ตัด ยิงสูงเข้าหัว ยิง
อะไรกันเนี่ย
อา
สูงเข้าหัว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 
มันใหญ่กว่าเดิมเพื่อนมันใหญ่กว่าเดิมระวังรอบนี้แรงขึ้นนะระวังนะตัวใหญ่ขึ้น
เข้าหัว เข้าเข้าตูดเข้าตูด
เฮ้ยอะเฮ้ย
ร้อยยี่สิบ ไปแล้ว
โดนโดนถีบ
โยเฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยแต่เราพลาดแล้วรอบหนึ่งนะเหลืออีกสองรอบที่แบงค์ตายไปแล้ว
อยู่ๆแม่งไอ้เหี้ยแม่ง double double
โดนซ้ำแม่ง
double กระโดด มันจับไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้แบงค์ตายไม่น่าจะไม่น่าจะมีผลกับกูป่ะกูเป็น leader นี่
มี
มี
มีเหรอสวยแล้ว
มีถ้าตายถ้าเกิดใครตายสองรอบคือ
ใช่
mission fail
มาใหม่เอาใหม่ยิงนก ใครแม่งไม่เคยเจอนกยักษ์
ไอ้เหี้ยมันดักมันดักมันดักไปก่อน
เราไปด่าแป๊บ
ที่ไหนวะ มีแคมป์ด้วยเหรอ
มีมันดักอยู่เนี่ย มันมันอยู่ข้างในอ่ะ
ยิงถึงเหรอวะตรงเนี้ยไม่ถึงอ่ะ
แบงค์ไม่โดน damage อ่ะ
แบงค์ไม่ถึง
แบงค์มันไม่โดน damage อ่ะ
แบงค์ยิงไม่ถึง
โอ้ยชิบหายเองชนะ
คุณระหว่างอีนกเทียนี่กับแองเจล่ามึงเอาอะไรก่อน
เอานก
อันตรายสุดแล้วตอนนี้
เพราะมันตีแรงกว่าชนะดิเฮ้ย เหี้ยเกือบไปแล้ว โอ้มันยกยกยกกันยกยิกยกยิกยาก
ยกเดี๋ยวเพื่อนกูยกแข่งกับมึงนะกูบอกให้
เอ อ
แต่แม่ง
ยก มาหากูรอบ
เฮ้ยรอดไอ้หนู
ไม่รอดทันทีกูนี่ไงไม่เปลี่ยน
รอบนี้มึงมึงไม่ต้องกลัวกูไม่ต้องกูวิ่งหนีเลยอะเพราะมันจะตีมึงอย่างเดียวอะ
อ่ะอ่ะไอ้เหี้ยหลบไม่ทัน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 เฮ้ยเกือบเกือบไอ้สัสเอ้ย
ไอ้ชนะข้างหลัง
กูกลัวนกมากกว่าตอนเนี้ย
ถอยไป
หมาเริ่มรอ เฮ้ยรอรอให้มันตีกัน
ดู
ดูมันเตะครับ
ปุ้ง ดูดิท่าไอ้จีน่านั่นน่ะดู
ดูตัวแรงชนะเลยเฮีย
แบ็คแบ็คมึงกดอะไรใส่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 กระสุนวะกูลืมละ
พวกแม่งติดบักไปแล้วประเทศจะใส่ใส่
กดอา
อ่าฮะ
ใส่ใส่
เฮ้ยไอ้ไอ้จีน่ามึงไม่ต้องมายุ่งกูมึงไม่ยุ่งกันนั่นแหละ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 กิน
กูไม่ได้จะยิงแองเจนัสนี่
level up อีกเลย
เล่นกันเองแล้วเล่นกัน สนุก สนุกเขาสนุกเขาล่ะ
เด็กไอ้ชนะดิเด็กไอ้ชนะดิ
<laughs> กูยิงนกอ้ายกูยิงนกไอสัตว์กูหลบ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  เฉยเฉียดตูด
ตอนนี้ไอ้เจน่ามาเล่นผมเนี่ยแล้ว
มึงก็ลืมไอ้ชนะไปก่อนดิวะ
เฮ้ย
กูกูกลัวนกมากกว่าตอนเนี้ย
อือหือ
เฮ้ย
ดูดิดูขนาดตัว
มันใหญ่เมื่อกี้มัน
เฮ้ย
อะอะอะ
ขยายร่างอัดหน้ากูเลย
ไอ้เจนัสสนใจกูทำไมเนี่ย
วิ่งวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามคุโระหนีไปชนะ
กูกูไม่ได้สนใจไอ้เจนัสมันสนใจกู พี่อะสะดุ้งไอ้สัตว์ <laughs> อ้าวจัดการมันให้กูดิ
เฮ้ย เดี๋ยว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 โอเคได้
เสือกใช่ไหม
อายุสตูปิดนี่ล่ะ
นกล่วงแทนแองเจนัสอะมึง
อ่ะแฟดให้ละไปเลยวิ่งเลย
นกไปไหนแล้ววะ
ถอย นี่ข้างหลังเนี่ย
อี
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นตกมันเป็นตกไอ้เหี้ย
คาตา
เฮ้ยแฟดไม่ได้ผลนี่หว่าลืมไปไอ้ที่นี่ไม่ติดแฟด
เฮ้ย
วาง
เกือบ
นี่ไง ถามหาเหรอชนะ
อ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเฉียวหัว
อุ้ย
กระโดด
เนี่ยท่าเนี้ยถ้าโดนอ่ะตาย กูตายกันมาแล้วท่าเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้จนาไปเก็บก่อนปะเออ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 เดี๋ยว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 
นี่ไงบอก ไปเก็บมันมาเก็บผมแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเหยียบกู
ไอ้จนาบินได้กูเชื่อสัตว์
โดนโดนโดนถีบกูทีนี้ ไปไป
อีแม่แหกปาก
ไอ้เหี้ยเล่นแต่กูมันเล่นแต่กูมันเล่นแต่กู
มึงน่าสนใจ
มึงวิ่งเลิกมึงไปตรงอื่นดิไอ้
นี่ก็เพลงอ่ะ
เอาแล้วไหนนกไหนแองจนาสวะ
เหี้ยไม่ไปนี่ นี่นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
มึงหลบไปดิ หลบไปดิแองเจอ่ะ อ่ากูเลิกกันเลิกยิงนกยิงแองจนาสก่อนได้ไหม
เออกูวิ่งตามคุณรู้แล้วไปละ
เออปล่อย ไปเลยไปเลยเอาปล่อยไอ้จีนัทไป อาจจะสู้ไปแล้ว
ไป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 แล้วหนีแล้ว
เฮ้ยมันมาหิวเลือดมันมา
ไหนนกอยู่ไหนวะ เออ
เฮ้ยมันมาหิวเลือดมาหิวเลือดมาหิว
นกนกนก นกอยู่ไหนนกอยู่ไหน
หา
อยู่ในรังมันอยู่ในรังมัน มันมาหิวเลือดมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ไหนวะ
นู่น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 
นู่นน่ะไหนวะ
ไอ้ตรงไอ้เนี่ย ไอ้ตรงที่มันมีอุโมงค์อ่ะ
กูเห็นแม่งมีอุโมงค์ทุกที่เลย
ขึ้นไป เฮ้ย
เห็นแล้วนั่นนะดูตัวดิดูขนาดตัว
เฮ้ยมันจะเหยียบกู
ไอ้เหี้ยอย่างใหญ่
มันเหยียบกูเฮ้ย ยี่
รอด้วยรอด้วยรอกูด้วย
มาดิมาดิมาดิ
รอกูเอออะไรไงล่ะ
อือ ไม่เข้ากูหรอกเว้ยไอ้หนูนี่ล่ะ
อ้าวไปไหนแล้ววะ
มันวิ่งหาผม
กูทำ damage
อุ้ย
หนัก
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
<laughs> มันขึ้นมา
ตัวใหญ่ๆมองไม่เห็น
เก็บ
เฮ้ยมันมัน
แบ็คสู้ๆอ้า
มันโดน
ไอ้เหี้ยอ้ามหิวดิหิวหิวไอ้สัตว์กูจะตาย
กินไว้ก่อนกินไว้ก่อนกินไว้ก่อน
เฮ้ยพี่
ไอ้เหี้ย
แก่แล้ว
ไอ้ดอกเหี้ย เอาไปตั้งตัวเลยนะไอ้สัตว์
เออมันมาอีกแล้ว
แก่แล้วแหละหลบ
มันมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้
วิธีการหลบมันละ
มึงเลิกหลบอย่างนั้นมันหลบไม่ได้ไอ้เหี้ยหลบแล้วมันเพื่อนมันเดือดร้อน
ในเมื่อมัน
เอ้ยไอ้จนัสมาขี้เสือกนี่มาอีกแล้ว
มันจะได้ไม่ได้ข้ามมันเลย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยอย่าให้มันเข้ารูอย่าให้มันเข้ารูอย่าให้มันเข้ารู
มึงไม่ต้องมายุ่ง
กูก็ไม่ได้อยากให้มันเข้ารูหรอกไอ้จนัสขี้เสือกมาละ
จะโดนอีกรอบมันจะโดนจะโดนมันจะโดนมันจะโดน
เออยิงโดนแองเจ
พี่
เอา
ดู
เฮ้ย
เก็บดิ เฮ้อสนใจกูอีกแล้วแองเจนัส
ตีแม่งก่อนดิไอ้เหี้ย มันวิ่งไปนู่น
อืม
เฮ้ยโอ้โหมาหมดเลยมาหลอดตัว
อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ย
มึงเห็นถึงกูไหมเนี่ย เฮ้ยมันโดน
สนใจกูจังทั้งนกทั้ง
เฮ้ย
เอือ
เฮ้ยแล้วกูผม
เอือ
โอ้ย
มองไม่เห็นเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยมันมามันมาสามตัวเลยไอ้เหี้ยครับหมอสามตัวเลย
อะไรเนี่ยอย่างวุ่นวาย
กูแล้ว
มันมาอะไรเยอะแยะวะ
ใครมันบาหลอดพาร์ทโบ
กูเอานกกูยิงนกกูเล็งนก
ทำไมมันมั่วอะไรกันตรงนี้
นกอยู่ข้างบน
ไอ้เจนมาที่ดูนะ
โอ๊ยอาจารย์
<laughs>
ไอ้มันเล่นกูเลย
มาหลอกสนใจกูอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณลูกกระเพกคุณลูกกระเพกคุณลูกกระเพก
เอื้อ ไอ้ มึงมึงไอ้สัตว์เอ้ยอ้ามึงเอาไอ้จนะไปดิ
อย่าให้มันหิวอย่าให้มันหิว จะเอายังไงเหรอ
ไอ้เหี้ยอย่างวุ่นวายอ่ะ กูรู้ไปไหนแล้ววะ
คุณลูกอยู่ในบ้าน มันยังไม่หิวเลือด
มันมันไอ้
เฮ้ยไม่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 หิวแล้ว
โอ้ยมัน
เออไปไหนแล้ววะ
บาลอดก็มาโอ้ยยืนกูอีก
กูอย่าเพิ่งร้องเมื่อกี้กู
ไอ้เหี้ยไม่ได้ที่เรากูเนี่ย
มึงอย่ามึงอย่าเพิ่งเข้ามาในบ้านนะเพื่อน
กูโดนยำตีนไปเมื่อกี้เนี่ย
มึงอย่าเพิ่งเข้ามาในบ้านนะเพื่อนเพราะตอนนี้สามตัวอยู่ในรู
มันตามเข้าไปแล้ว
อืมมึงเองจะนะไอ้สัตว์โอ้ใครยิงได้ไงกู
ตามเข้าไปแล้ว กูยิงโดนตัวอะไรเนี่ย
ยิงโดนทุกตัวเลย ยิงโดนกูด้วย
เอื้อ กูรู้สึกว่ากูยิงยิงยิงนกเจอบาลอต เอื้อ
เฮ้ยนั่นไง
ไอ้ตาย
ไอ้จะนัดไปละ
ไอ้สัตว์เอ้ยหัวแตกกู
อือ
เออมึงไม่ต้องมาเล่นกู
ทำไมวันนี้แม่งวุ่นวาย
นี่นะ
ตายไอ้เหี้ยไอ้นกเหี้ยตายในที่สุดมันก็ตาย
โอ้ย
ตายไอ้นกเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะเน็ตไปกันทำไม
มึงไปเก็บไอ้จะได้เด้สองคนมึงอะ
นะ มันจะจบแล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยว จะจบแล้วอ่ะผมหลุดว่ะ
อ้าว อะไรของมึงวะเนี่ยไอ้แบงค์อ้าวอ้าวคนได้ของดี เออแบงค์ไปแล้วนี่ไงแหละบายบาย
เออเนี่ยค้างไว้แล้วเนี่ย
ไอ้แบงค์มึงไปแล้วเจอเจอ
นะ
ไอ้สัตว์แองเจนัสมันมาเพื่อเลือกเพื่อแค่เนี้ยเพื่อปั่นป่วนพวกเราแค่เนี้ยแล้วมันก็หนีหายไปไหนนะ
อยู่ ไปแล้วหนีไปนู่นเลย
แล้วหินคริสตัลเนี่ย
เดี๋ยวมันก็จะเข้าไปอยู่ใน cutscene เพื่อน สวยอะอยากได้มาแต่งบ้านมากเลยอันเนี้ย
มึงไปไล่เก็บแองเจนัสเด้
โอ้โหยี่สิบวิไม่ต้องไปตีมันหรอกปล่อยไปเถอะ
ไอพี่คาคายุคุได้แล้ว
ในที่สุดมึงก็ตายไอ้นกขี้อ่ะ
ต่อไป ฮะต่อไปอะไร ต่อไปไอ้นั่นอะ
มีหมด มีหมด
เบมอด
กูไม่คาดคิดว่ามันจะมาสามตัวปั่นป่วนขนาดนี้ยิงนกเจอแองเจนัสยิง
Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me?